ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Anime Maou
การแต่งกายของเฉินเซี่ยงดูธรรมดา ราวกับเด็กน้อยที่เพิ่งออกจากอ้อมอกมารดา แต่ด้วยเสียงคำรามของเขาเพียงอย่างเดียว มันย่อมแจ่มชัดต่อผู้คุ้มกันแล้วว่าเฉินเซี่ยงทรงพลังเพียงใด นั่นทำให้พวกมันไม่กล้าเข้าปะทะกับเฉินเซี่ยง เจ้าคือผู้จัดการร้านที่นี่งั้นหรือ เมื่อได้ยินคำกล่าวเฉินเซี่ยงเหล่าผู้คุ้มกันและผู้คนที่อยู่ภายในต่างพากันระเบิดเสียงหัวเราะออกมา เจ้ายังไม่รู้จักแม้แต่ผู้จัดการร้าน แต่กระนั้นยังกล้ามาสร้างปัญหาที่นี่ หนึ่งในผู้คุ้มกันกล่าวพลางหัวเราะ เจ้าไม่เคยได้ยินชื่อผู้จัดการร้าน หวาหรอกหรือ เจ้าสมควรได้ยินนายน้อยลำดับ3ของเมือง ผู้จัดการร้านเหวาของเราคือบุตรชายลำดับที่3ของท่านเจ้าเมืองเจ้าพยายามยั่วยุผู้จัดการร้านเหวาก็เท่ากับเจ้าแรนหาที่ตาย ผู้คุ้มกันอีกคนกล่าวเยาะเย้ย หลังจากที่ชายผู้หนึ่งผู้สวมใส่ชุดจีนโบราณได้ยินผู้คนเอ่ยถึงชื่อมัน ใบหน้าของมันพลันเต็มไปด้วยความภาคภูมิใจ มันพยักหน้าพร้อมกล่าว ข้าคือผู้จัดการร้านที่นี่ หัวซิน เจ้ามาที่นี่ด้วยเหตุใด เฉินเซี่ยงหัวเราะพลางกล่าว ข้าไม่สน ถ้าเจ้ามีความสามารถจริงๆเจ้าคงไม่ได้เป็นผู้จัดการร้านที่นี้ด้วยอำนาจของบิดาเจ้า เมื่อเจ้าได้เป็นผู้จัดการร้านแห่งนี้ เจ้ารู้หรือไม่ ในสายตาบิดาเจ้าเจ้าย่อมทำให้เขาสิ้นหวังไปแล้ว ด้วยคำกล่าวนี้ล้วนทำให้ผู้คนตกใจ พวกเขาไม่คิดว่าเฉินเซี่ยงจะกล้าพูดจาเช่นนี้ต่อหน้ามัน ท่าทางของเหวาซิ่นเปลี่ยนเป็นน่าเกลียดอย่างมาก คำกล่าวของเฉินเซี่ยงไม่ได้เกินจริงไปมากนัก บุตรชายของคนที่โดดเด่นและทรงอิทธิพลในภูมิภาคนี้ ได้เข้ามาดูแลกิจการใหญ่โตเช่นนี้ย่อมไม่มีอะไรที่น่าภาคภูมิใจ นั่นเป็นเพราะสถานะที่สูงศักดิ์ของมัน มันย่อมได้รับความช่วยเหลือจากบิดา ข้าจะถามเจ้าอีกครั้งร้านของข้าถูกทำลายเพราะเจ้าและคนของเจ้าใช่หรือไม่ ท่าทางของเฉินเซี่ยงกลายเป็นเย็นชา แล้วจะทำไม หนึ่งในผู้คุ้มกันกล่าวขึ้นด้วยความโกรธ ถูกแล้วผู้จัดการร้านเหวาพาพวกเราไปถล่มที่นั่น กล้ามเนื้อใบหน้าของเหวาสิ้นบิดกระตุกกลายเป็นว่าเจ้ามาที่นี่เพื่อแก้แค้น เป็นข้าเองที่นำคนไปที่ร้านนั่น เหล่าผู้คุ้มกันที่อยู่ด้านหลังเหวาสิ้นเริ่มตะโกนเกี่ยวกับวิธีการต่างๆที่พวกเขาทำลายร้านเฉินเซี่ยงกล่าวอย่างเย็นชา พวกเจ้าเป็นเพียงกลุ่มสุนัขรับใช้ ถ้าเจ้านายพวกเจ้าต้องการมันสามารถขายพวกเจ้าออกเยี่ยงทาสเช่นนั้นพวกเจ้ายังมีความสุขอีกหรือ พวกเจ้ายังดีใจที่ได้เจ้านายดีๆเช่นนี้หรือชาติชั่วรนหาที่ตายผู้คุ้มกันคนหนึ่งก่นด่าด้วยความโกรธเกรี้ยวพร้อมพุ่งเข้าใส่เฉินเซี่ยงขณะเดียวกันในมือของเฉินเซี่ยงพลันปรากฏเปลวเพลิงร้อนแรง เสียงกรีดร้องด้วยความเจ็บปวดดังก้อง เส้ยาวที่เกิดจากการควบแน่นปราณแท้จริงฟาดเข้าไปที่หน้าของผู้คุ้มกันคนนั้นส่งร่างมันลอยออกไปรอยไหม้สีดำถูกทิ้งไว้บนใบหน้าของมันเมื่อเห็นดังนั้น แม้ว่ากลุ่มผู้คุ้มกันจะตกใจแต่พวกมันยังพุ่งเข้าใส่เฉินเซี่ยงพวกมันมีจำนวนหลายคนผิดกับศัตรูที่มีเพียงคนเดียวเฉินเซี่ยงกล่าวอย่างเย็นชาเมื่อพวกเจ้าเลือกที่จะทำเช่นนี้ ข้าก็จะไม่ใช้คำว่าอภัยแก่พวกเจ้าทันใดนั้นปรากฏปราณอันร้อนแรงพวยพุ่งออกจากร่างเฉินเซี่ยงเขาเริ่มตวัดแส้อย่างโหดเหี้ยมแส้ที่ตวัดออกอย่างต่อเนื่องรวดเร็วเกินกว่าที่สายตาของคนอื่นๆจะตามทัน เร็วจนกระทั่งทิ้งภาพติดตาไว้มากมายดูคล้ายกับว่าเฉินเซี่ยงถือแส้ไว้ในมือหลายเส้นในขณะที่กำลังฟาดพวกมันอยู่แส้เพลิงดูราวกับอสรพิษเพลิงนับไม่ถ้วนเฆี่ยนตีใส่กลุ่มผู้คุ้มกัน เหวาซิ่นและพรรคพวกของมันไม่สามารถหลบหนีได้เพียงพริบตาเดียวพวกมันก็ถูกแส้เพลิงเฆี่ยนนับครั้งไม่ถ้วน แส้เพลิงยังคงเฆี่ยนตีพวกมันต่อไปอย่างบ้าคลั่งเฆี่ยนลงไปยังทุกๆส่วนของร่างกายจนทิ้งรอยไม่ไว้มากมายแผ่เผาลงไปจนถึงกระดูกส่งผลให้พวกมันร้องโหยหวนด้วยความเจ็บปวดอย่างต่อเนื่องไม่นานหลังจากนั้น แส้ก็ได้หยุดลงพวกมันแต่ละคนอย่างน้อยๆจะมีรอยแส้เฆี่ยนอยู่3แห่งทุกคนต่างเห็นอย่างชัดเจนว่าเฉินเซี่ยงมีความแข็งแกร่งอยู่ในระดับ6ขอบเขตนักสู้ ปราณแท้จริงของเขารุนแรงและน่าหวาดกลัวราวกับลมหายใจแห่งเพลิงที่มาพร้อมกับอำนาจอันทรงพลังที่มองไม่เห็นเพลิงของเฉินเซี่ยงเกิดจากฝึกฝนทักษะศักดิ์สิทธิ์แห่งหงส์เพลิงหงส์เพลิงคือสัตว์ที่น่าเคารพบูชา บุคคลธรรมดาสามัญเมื่อเผชิญหน้ากับพวกมัน พวกเขาย่อมรู้สึกแรงกดดันและสั่นเครือด้วยความหวาดกลัว เหวาซิ่นรู้แล้วว่าเขาไม่ต่างคนที่เตะใส่กำแพงเหล็ก โดยที่กำแพงเหล็กนั่นคือนักสู้ระดับ6ขอบเขตนักสู้ แต่เขาจำได้ว่าเมื่อเช้านี้ในร้านมีเพียงชายชราโง่โง่คนหนึ่งที่ไม่รู้ที่มาที่ไป คฤหาสน์สมุนไพรดันเซี่ยงจะไม่ปล่อยให้เจ้าหนีไป เจ้าคฤหาสน์ของพวกเราทรงพลังอย่างมาก เหวาซิ่นกล่าวพร้อมขบฟันแน่นแต่หลังจากที่เขาพูดจบแส้ไฟก็ได้ฟาดมาที่ปากของเขาด้วยเหตุนั้นเหวาซิ่นต้องยอมรับว่านักสู้ที่อยู่เบื้องหน้าเขาแข็งแกร่งเป็นอย่างมาก ภายในระยะเวลาอันสั้นเฉินเซี่ยงเคี่ยนตีพวกมันจนไม่อาจป้องกันใดๆได้นอกจากนี้บนร่างกายของพวกมันยังมีเพลิงปราณหลงเหลืออยู่ถ้าพวกมันไม่รีบขจัดเพลิงปราณเหล่านั้นออกไปจากร่างกาย มันย่อมส่งกระทบอย่างใหญ่หลวงต่อการฝึกฝนของพวกมันในอนาคตไปบอกเจ้าคฤหาสน์ของเจ้าถ้ามันต้องการแก้แค้นกับสิ่งที่เกิดขึ้นในวันนี้ให้มันมาหาข้าที่ร้านหลังจากกล่าวจบเฉินเซี่ยงก็จากไป แม้จะมีผู้คุ้มกันบางคนที่ไม่ได้รับบาดเจ็บยืนอยู่นอกคฤหาสน์แต่ก็ไม่มีผู้ใดกล้าหยุดเขาหลังจากเห็นเฉินเซี่ยงจากไปผู้คนภายนอกต่างพากันตื่นเต้นเล็กน้อย พวกเขาเริ่มกระจายข่าวของเรื่องที่พวกเขาพบเห็นในวันนี้ณสนามหลังร้านเฉินหลุงซ่งกำลังหัวเราะพลางกล่าวเจ้าเด็กบ้าไม่เพียงเจ้าจู่โจมคฤหาสน์สมุนไพรดันเซี่ยงแต่เจ้ายังจู่โจมบุตรชายของเจ้าเมืองโหวหวางอีกถ้าข้าเป็นเจ้าป่านนี้ข้าเพ่นไปแล้ว เฉินเซี่ยงกล่าวด้วยท่าทางดูถูกท่านปู่ท่านทราบว่าไอ้ผู้จัดการร้านนั่นเป็นบุตรชายของเจ้าเมืองโหวหวาง นอกจากนั้นเพียงพริบตาเดียวท่านก็เพ่นไปไหนไม่รู้เฉินหลู่ซ่งยิ้มพร้อมกล่าวกระดูกผุๆของข้าไม่ได้เหมือนคนหนุ่มเช่นเจ้าข้าไม่สามารถทำอะไรหามๆแบบนั้นได้หรอกนอกจากนี้เรื่องราวต่างๆที่กำลังจะตามมา เจ้าก็เป็นคนแก้ไข ส่วนข้าจะรับผิดชอบแต่เรื่องง่ายๆสบายๆเท่านั้นเฉินเซี่ยงใช้เวลามุ่งหน้ามาเมืองโหวหวางหลายวันตอนนี้เขาเหน็ดเหนื่อยมากเขาต้องการพักผ่อน ไม่นานหลังจากนี้เขาต้องเผชิญหน้ากับเจ้าคฤหาสน์สมุนไพรดันเซี่ยงและเจ้าเมืองโหวหวางเฉินเซี่ยงมีแผนสำหรับตอบโต้พวกเขาแล้วนั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมเขาถึงกล้าทำร้ายบุตรชายของเจ้าเมืองในดินแดนแห่งนี้ อำนาจแห่งความมั่งคั่งย่อมทรงพลังแต่แน่นอนว่าความแข็งแกร่งที่แท้จริงย่อมทรงพลังมากกว่าเฉินเซี่ยงมีโอกาสอย่างมากที่คฤหาสน์สมุนไพรดันเซี่ยงจะเป็นหนึ่งในสาขาของนิกายสักแห่ง ซูเหมยเหยาปรากฏแต่ตัวขึ้นพร้อมกล่าวกับเฉินเซี่ยงในตอนนั้นเฉินเซี่ยงกำลังแช่อยู่ในอ่างอาบน้ำการปรากฏแต่ตัวขึ้นแบบฉับพลันของนางทำให้เฉินเซี่ยงตกใจก่อนเขาจะกล่าวพี่เหมยเหยา ทำไมท่านไม่พูดให้เร็วกว่านี้ขณะซูเหมยเหยากำลังมองไปยังมัดกล้ามที่เปิดเผยอยู่ของเฉินเซี่ยงนางยิ้มอย่างงดงามสบายใจได้ดันเซี่ยงเถาหยวนคือนิกายที่เป็นมิตร พวกเขาแยกแยะระหว่างความดีและความชั่วอย่างชัดเจน ข้าเชื่อว่าเจ้าคฤหาสน์จะไม่ค้นหาและสร้างปัญหาให้แก่เจ้า เฉินเซี่ยงถอนหายใจยาวเขายิ้มพลางกล่าว พี่เหมยเหยาน้ำนี่ยังอุ่นๆอยู่เลยมาอาบน้ำกับข้าสิ ข้าจะไปพาศิษย์พี่มาอยู่เป็นเพื่อนเจ้า แม้ว่านางจะเย็นชาแต่นางก็ชอบอาบน้ำร้อนมากนะ ซูเหมยเหยาหัวเราะขณะที่นางกล่าว เฉินเซี่ยงกระแอมสองครั้งจึงถามตอบ ดันเซี่ยงเถาหยวนคือชื่อของนิกายใช่หรือไม่ เฉินเซี่ยงปรารถนาที่จะเข้าสู่นิกายเหล่านั้นอย่างมาก ซูเหมยเหยาเดินมาข้างๆอ่างอาบน้ำแล้วกล่าว ในจำนวนนิกายทั้ง8ดันเซี่ยงเถาหยวนมีความเชี่ยวชาญเรื่องเม็ดยามากซะจนทำให้นิกายอื่นๆต้องอิจฉา เช่นนั้นมันไม่ดีสำหรับข้าที่จะเข้าร่วมกับนิกายดันเซี่ยงเถาหยวนหรอกหรือ ตัวนิกายเองก็เกี่ยวข้องกับการปรุงยา ซูเหมยเหยาส่ายหน้า ข้าไม่แนะนำให้เจ้าทำเช่นนั้น ในเรื่องการปรุงยาข้าสามารถสอนเจ้าได้ เจ้าควรจะเข้าร่วมกับนิกายยอดนักสู้ มันคือจุดสูงสุดของนิกายทั้ง8มันก่อตั้งได้หลายปีแล้วเจ้านิกายคนแรกของนิกายยอดนักสู้คือตัวตนที่เป็นตำนาน เพื่อที่จะเข้าร่วมกับนิกายเหล่านั้น เฉินเซี่ยงต้องฝึกฝนอย่างขยันขันแข็ง เนื่องจากเขาต้องบรรลุความแข็งแกร่งระดับ9ขอบเขตนักสู้ก่อนจะเริ่มการเดินทางที่แท้จริง
อย่าลืมติดตามรับชมในตอนหน้านะคะ